ที่ร้านเป็นบุฟเฟ่ต์ครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่ม ไม่จำกัดเวลาครับ เปลี่ยนเตาเปลี่ยนกระทะฟรีด้วยครับที่จุดเด่นของร้านเลยก็คือจะเป็น สาม ชั้นสไลด์ที่เราสไลด์สด แล้วก็จะมีสันคอสไลด์หมูชาบูสไลด์ครับ เนื้อวัวสไลด์ครับ ก็เมนูพิเศษของร้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น corn cheese นะครับ สวัสดีครับ ผม ที เจ นะครับ ร้านนายน้อยหมูกระทะครับ บ้านโป่งราชบุรีครับ ตอนนี้นะครับร้านทางร้านเปิดได้ประมาณ สี่ เดือนแล้วครับครับ ผมเปิดร้านบะหมี่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ ตรงสะพานค่ายหลวงเลยครับที่บ้านโป่งนี่แหละครับอันนั้นเปิดได้ประมาณ หก เดือนครับ คือตอนนี้ผมปล่อยกิจการตรงนั้นไปแล้ว เพราะว่าผมต้องการที่จะขยายกิจการและทำด้านที่ผมชอบที่อยากจะทำที่ผ่านมาเราได้เป็นประสบการณ์ในการขายบะหมี่เรารู้จักลูกค้ารู้จักการพูดกันคุยกันอะไรมากขึ้น แล้วด้วยความโอกาสตอนนี้โอกาสมันมีมีต้นทุนทุนทรัพย์ในการที่จะทำร้านก็เลยได้ถือโอกาสนี้เปิดนะครับ อ่าต้องบอกว่าผมอ่ะเป็นคนกินหมูกระทะตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเลย คือผมตะเวนกินทุกที่ร้านไหนเปิดใหม่ที่ไหนดีที่ไหนอร่อยผมไปหมดเลย แล้วผมจะไปดูว่าเอ้ยร้านแต่ละร้านเนี่ยจุดเด่นจุดข้อเสียของร้านมันเป็นยังไง ข้อดีของร้านมันเป็นยังไงบ้าง อะไรมันดีอะไรมันไม่ดี ผมชอบอันไหนผมไม่ชอบ แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าเอาวะถ้าวันหนึ่งเราเปิดร้านหมูกระทะเนี่ยเราจะต้องคัดสิ่งที่ดีที่เราชอบแต่ละร้านแต่ละร้านที่เราประสบการณ์การกินเอามารวมในร้านเราให้ได้ ที่ร้านเป็นบุฟเฟ่ต์ครับราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทรวมเครื่องดื่มครับไม่มีบวกเพิ่มครับไม่จำกัดเวลาครับเปลี่ยนเตาเปลี่ยนกระทะฟรีด้วยฮะที่จุดเด่นของร้านเลยก็คือจะเป็น สาม ชั้นสไลด์ที่เราสไลด์สดเนื้อวัวสไลด์ครับแล้วก็จะมีสันคอสไลด์หมูชาบูสไลด์ครับที่เราจะสไลด์สดๆใหม่ๆตรงนั้นเลย ส่วนในเรื่องหมูหมักนุ่มของเราจะมีถึง สี่ สูตรด้วยกันคือหมูหมักนุ่ม original นะครับแล้วก็จะเป็นหมูหมักบาร์บีคิวหมูหมักหม่าล่าแล้วก็เป็นหมูหมักพริกไทยดำครับน้ำจิ้มครับก็มีถึง สาม สูตรนะครับเป็นสูตร หนึ่ง น้ำจิ้มสูตรหนึ่งจะเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับส่วนสูตร สอง จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ชาบูครับที่สามารถเด็กทานได้ครับผมแล้วก็สูตร สาม จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ลูกค้า confirm ว่าอร่อย ก็เมนูพิเศษของร้านอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็น corn cheese นะครับซึ่งสามารถทานได้คู่ทั้งกับเนื้อกับหมูนะครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนิดหนึ่งผมว่าที่เด็ดเลยครับ ครับถ้าเด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ เซนนะครับทานฟรีครับแต่ถ้า หนึ่งร้อยสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนเป็นราคา แปดสิบเก้า บาทครับมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนครับเป็นราคาปกติคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับร้านนายน้อยหมูกระทะนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับถึง สี่ทุ่มของทุกวันนะครับเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดพิกัดร้านนะครับข้ามทางรถไฟมุ่งหน้าไปวัดดอนตูมนะครับข้ามทางรถไฟปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยติดโรงขนมจีนก่อนถึงสีทองคาแคร์ครับครับก็ฝากถึงทุกๆท่านนะครับที่ชอบสายหมูกระทะนะครับชอบทานหมูกระทะเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเนี่ยผมอยากให้มาลองทานร้านนายน้อยหมูกระทะดูนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมีของมากมายกว่า สี่สิบ รายการคุ้มแน่นอนนะในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทรวมเครื่องดื่มเปลี่ยนเตาฟรีเปลี่ยนกระทะฟรีครับอาหารพวกผมเติมตลอดครับไม่มีอั้นของขาดเหลือตรงไหนแจ้งพนักงานได้ทันทีเลยครับ